เราจะเห็นจุดทิ้งขยะอยู่ริมน้ำถ้าบ้านไหนทิ้งประจำจะเห็นเลยครับว่ามันเป็น แนวขยะลงมาจากการเทอ่ะ ทีนี้ปัญหาของเรื่องคือบางทีเราเห็นเนี่ยแต่ว่าตัวเขาไม่อยู่บ้านตอนนั้นหรือตัวเขาอยู่เนี่ยก็เป็นปัญหาว่าเรากล้าเผชิญหน้ากับเขาไหม ก็ไม่ใช่เรื่องของมือใหม่อ่ะ นะครับเพราะจะเกิดการเผชิญหน้าหรือการทะเลาะกันได้ขัดแย้งได้คำแนะนำเราคือว่าถ้าเจอคนทิ้งขยะเนี่ยนะครับอย่าไปทะเลาะอย่าไปว่าเขานะครับก็เก็บเลยเก็บให้เขาดูนี่แหละถ้าเกิดทักษะเราสูงหน่อยในการพูดคุยก็ทำได้คุณลุงคะคุณป้าคะอย่าทิ้งขยะนะคะหรือก็แกล้งถามไปเฉยๆไปเอ๊ะนี่ใครเป็นคนทิ้ง อะไรเงี้ยก็แล้วแต่เทคนิคแต่หลักการคือต้องไม่ทะเลาะ กับคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ผล จะมีคนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังคงทิ้งต่อไป มีทางเดียวครับคือต้องบังคับใช้กฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายไม่ได้แปลว่าต้องไปจับนะครับแต่ให้คนที่ทำผิดกฎหมายรู้ว่ามีกฎหมายนี้อยู่แล้วถ้าทำต่อไปจะถูกจับถูกดำเนินคดีได้นั่นแหละครับการที่ขยะลงแหล่งน้ำลงแม่น้ำหรือปล่อยของปฏิกูลลงแม่น้ำลำคลองเนี่ยโทษปรับสูงคือสูงสูงกว่าบนบกนะครับคือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ขณะที่ทิ้งขยะ บนบกเนี่ยบนถนนข้างทางเนี่ยนะครับโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท โทษมันต่างกันห้าเท่า บนบกเนี่ยปรับไม่เกิน สองพัน ลงน้ำปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ถามว่าทำไม เพราะอยู่บนบกมันอยู่ตรงนั้นไงมันไม่ได้ไปไหนเว้นแต่ฝนตกลงมาหรือน้ำท่วมมันถึงจะไปใช่ไหมครับแต่ในน้ำลงไปปุ๊บเนี่ยมันไปทั่วเลย แล้วน้ำเสียมันก็กระทบต่อการทำน้ำประปาอุปโภคบริโภคของคนที่ใช้น้ำ ดังนั้นเนี่ยกฎหมายเราจึงให้กำหนดโทษของการปล่อย ขยะกับทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแหล่งน้ำเนี่ย รุนแรงกว่าบนบกเนี่ยห้าเท่าแต่คำถามคือขยะมันมากมาย นะครับมีคนทิ้งขยะมากมายมีการใช้กฎหมายนี้ไหมไม่มีครับ ไม่มี โครงงานกฎหมายอันนี้ของนักศึกษานะครับมีอยู่สิบคน งานของเขาคือไปเฝ้าดูเลยครับไปซุ่มดูอ่ะแล้วไปหาดูว่าบ้านไหนบ้างที่ทิ้งประจำ แล้วก็ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปเอาไว้ ปรากฏว่าหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเขาพบว่ามีสิบราย สิบบ้านครับในระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยแค่สิบบ้านเท่านั้นที่ทิ้งประจำแต่ทิ้งทุกวันทิ้งบ่อยๆ ทิ้งเสมอเขาก็เข้าไปพบเลยไปเคาะประตูบ้านเลย นะครับแล้วเอาภาพให้ดู แล้วก็บอกเขาว่า คุณลุงคะคุณป้าคะถ้าหากยังทิ้งต่อไปเนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะ จับแล้วนะเขาจะบังคับใช้กฎหมายแล้วนะต่อไปต้องเลิกทิ้งนะเนี่ยเนี่ยเชื่อไหมครับสิบรายได้ผลเก้าราย เหลือรายเดียวที่ที่ยังไม่ ไปคุยด้วยก็ไม่คุย เคาะบ้านก็เปิดมาแล้วก็ปิดประตูใส่เนี่ย ไม่สำเร็จแล้วยังแอบทิ้งอยู่ เราก็คิดว่าประเมินพอประชุมกันปุ๊บนะครับกับทางเขต เขาก็บอกผมว่าอาจารย์ปริญญาครับขอผมลองคุยคุณป้าอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาก็ไปคุยคุณป้าอีกรอบนึงเอาคลิปให้ดูเนี่ยคุณป้า คุณป้าถูกถ่ายคลิปไปแล้วเนี่ยเขาจะมาจับคุณป้าแล้วนะคุณป้าเลิกทิ้งเถอะได้ผล หยุดทิ้งจะด้วยละอายใจหรือว่า กลัวกฎหมายกลัวจับก็ไม่รู้แหละ สรุปคือสิบรายเลิกทิ้งหมด แล้วขั้นต่อไปนะครับก็คือการทำให้คนเนี่ยจ่ายค่าขยะตามปริมาณขยะต้องแยกเศษอาหารออกมาละเพราะเศษอาหารมันคือน้ำหนักของขยะเกินครึ่งของขยะที่ทิ้งเพียงเท่านี้เนี่ยทุกคนก็ต้องช่วยกันลดปริมาณขยะ การเก็บเนี่ยต้องเก็บอยู่แล้วแต่ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือไปหาดูว่าใครเป็นคนทิ้งขวดน้ำขวดนั้น เพราะคนไม่ทิ้งเขาก็ไม่ทิ้ง คนทิ้งก็ทิ้งประจำ เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมคนพวกนี้ครับในประเทศไทยของเราเนี่ยมีคนที่ก่อปัญหาเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หาเขาให้เจอแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมแล้วประเทศไทยก็ดีขึ้นทันทีครับ